ทุกคนคงไม่รู้ใช่ไหมคะว่ากะหล่ำปีเนี่ยเป็นทางเลือกและทางรอดของคนที่อยากลดน้ำหนัก เนื่องจากว่ามีแคลเซียมสูง แมกนีเซียม และก็ยังมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ และที่สำคัญเขาเรียกว่าคาร์บต่ำมาก แล้วก็เป็นผักที่เอาไว้สำหรับนักกีฬาเพาะกายนะคะ พอจะแข่งปุ๊บเนี่ยทุกคนจะกินผักทางเลือกทางรอด2อย่างนี้เป็นหลัก เนื่องจากว่ามันทำให้ร่างกายไม่บวมน้ำนะคะ ก็คือดอกกระหล่ำและกะหล่ำปี แต่วันนี้เราจะมาทำกะหล่ำปีฉ่าน้ำปลากันค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็ต้อง แกะเปลือกก่อน เราแกะเป็นใบนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการล้าง ฉีกให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะ แล้วจะบอกว่ากะหล่ำปีเนี่ยถ้าเอาขั้วตรงนี้ไปปลูกก็ติดเป็นต้นอีกนะ ก็ฉีกเป็นใบนี้ อาจจะแบบไม่ต้องเป็นใบสวยๆก็ได้นะ แต่ว่าเราฉีกไว้อย่างนี้เลยเป็นชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างผักหรอกค่ะ น้ำส้มสายชูนี่แหละสะอาดที่สุด เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ เริ่มต้นขั้นแรกนะคะ จะต้องเผากระทะ ให้ร้อนนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราฉ่าน้ำปลาลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่หอม หลังจากกระทะร้อนได้ที่แล้วนะคะนี่ดูนะคะ ควันมันต้องขึ้นแบบนี้นะ นี่คือเผากระทะแล้ว คราวนี้เอากระหล่ำค่ะ ลงไปนาบเลย ใส่เยอะๆมากนะคะ ไม่ใช่ใส่ลงไปหมดนะ ใส่แค่4-5 ใบอย่างนี้พอ นี่เห็นไหมมันเริ่มไหม้แล้ว ตอนนี้ก็ ปรุงเกลือนิดหน่อย พริกไทยนิดนึง เริ่มไหม้แล้วใช่ไหมคราวนี้กระชอกน้ำปลาหน่อย ให้มันได้กลิ่นไหม้ของน้ำปลา เสร็จแล้วคราวนี้ ลงน้ำ เนี่ย เสร็จแล้ว เรียบร้อยกะหล่ำปีฉ่าน้ำปลาลดน้ำหนักได้ดี มีทั้งแมกนีเซียมวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ นี่ ชิมก่อน กรอบหวาน